สวัสดีสวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกๆคนมื้อนี้มาตามแนวทางแม่เขียวน้อยได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันดีแล้ว เพิ่นฝันว่าหนอนกับปวกรุมกินงูใหญ่ตายอยู่โพนปวก เพิ่นให้เลขมาสองตัวสามตัว สิเป็นตัวใดไปชมได้เลยค่ะ
เอาสวัสดีครับแม่ตุ้ย
อ่าสวัสดีจ้า
โอ้ยเมื่อกี้พากันไปตามเลขเล่าไม่เขียวไห้ FC ทักเข้ามาว่าตามเลขเล่าไม่เขียวหน่อยให้แน่หมอรวยกับแม่ตุ้ยเลยพากันไป ไปก็ไปพ่อรถหกร้อยแกดินไงกุ๊บอยู่ ไปฮอดแล้วแม่เขียวหน่อยมาอยู่มาลีเอ้ย
เออ บ่อยู่
เออ
อ้าว ปกติคือบ่เห็นไป
เนาะที่เขาไปใส่บัดถาม
อืม
แม่เพ่งวะ
ถามอันแม่เพ่งแม่เพ่งว่าเราไปเฮ็ดงานโรงงานเย็บผ้าแล้ว ไปมื้อเช้านี่ว่าซั่น
แม่ แม่ตุ้ยเขาจะหา
ก็ ก็เลยบ่พ้อเพิ่น
เขาจะเอาเลขเล่าใส่อะไรพี่น้อง FC ต่อไปเนี่ย
บ่พ้อเพิ่นอั่นก็ได้ยินว่าเพิ่นอั่นโทรมาหาหมอรวยส่งอั่น
เออเออเพิ่น
มาให้
เพิ่นส่งขอความส่งเรื่องเล่าวมาให้อยู่
ส่งข้อความมาให้
ว่าขอให้แล้วพี่น้อง FC ใส่วันพายใหญ่เพิ่นว่า
อื
ฝันแล้วขอให้แล้วเลยได้แล้วได้ส่งมาให้มาเลยพิมพ์เลขมาพร้อมพุ่นละก็ก็ย้อนว่าโทรไปมันบ่รับที่แท้เพิ่นเป็นงานโรงงานแล้ว
ม
ไปเฮ็ดงานเขาบ่ให้รับสักโทรศัพท์
ว่าคือสิได้ อั่น เลขพร้อม เพิ่นฝันว่าจั่งใด
ก็เพิ่นเราไม่ดอก
อ๋อ
เพิ่นฝันว่าอั่นหนอนหนอนกับปวกรุมกินงูตายอยู่โพนปวกว่าซั่นเพิ่นว่า
อยู่โพน อยู่ทางในหรือทางนอก
โพนโพนเก่าโพนที่เพิ่นเคยฝันนั่นนะ
สิเป็นพ่นนั่นเนาะพ่นที่
สิแม่นโพนที่เคยอั่นเคยบอกเคยได้นั่นแหม
พุ่ม สิพุ่มเจ้าที่เพิ่นบอกตัวใดก็ตอน
ที่ว่าอั่นถูกดีๆแหมเลขเพื่อนบ้านแหมอิหยังน่ะงวดว่างหั้น
อื
เจ็ดเจ็ดหกบ่แม่นติเจ็ดเจ็ดเจ็ดหก
ม อันที่อันเพิ่นฝันเห็นอัน มีผู้เฒ่านั่งพ่นปวกไหม
นางโพนปวกมี
เออ
ใส่เสียมาค่อมไหม
เจ็ดเจ็ดหกอะ ให้เสียมาห้อมนางอยู่โพนปวก
ได้ถามมีเขียวหน่อยว่าได้เลขไปบ่ได้มาเอาอยู่นี่ได้เขียนให้เจ็ดเจ็ดหกอะนะ
เจ็ดเจ็ดหก
หมองเดียวกันเพิ่นว่า
หมองเดียวกันติ
อ๋อหม้อง
เออ
เจ็ดเจ็ดหก
เดียวกันตั่วหนิ
อืม
ก็เจ็ดเจ็ดหกละมังที่ว่าผู้เฒ่านั่งอยู่โพนปวกอะเพิ่นเลยฝันเกี่ยวกับหม่องเก่าอีก
เออนั่นล่ะ ไม่เขียวหน่อยว่าย้ำให้ในเด้อมารวยย้ำให้พี่ในเด้อก็แล้วผมก็เลยเขียนตัวแดงกันเลย
อันย้ำตัว
กับว่าเนี่ยเป็นรัฐบาลไทยเนาะพอดีเนาะ
เจ็ดเจ็ดหกติ
ครับ ๆ
ตัวสั่งก็เป็นเล่าวมาแรงเลยล่ะ อืม เพราะว่าซ้ำยำของเก่าไหม
อืม
แต่ว่าก็เป็นปริศนาเด้จังหนึ่งก็ได้หนอนหนอนกับปวกลุ่มกินงูใหญ่ตายในพ้นปวก
อืม
เอาตีใส่กันพี่น้อง
ฝันฝันอยู่หม่องโพนเก่าเนาะ
เออ
เออ ตีตามหลักฐานเราแหล้ว
ตีตามหลักฐานเนาะพอดี
แม่น ๆ
ดีตัว
เราเห็นอิหยังแหน่หลักฐาน
เห็นหนอนกับปวกรุมกินงูตาย
หนอนเพิ่น อืมแตะเกา
ตีซะ
เอาเก็บก่อนพอดี
นี่
โอ้พอดีลูกค้ามาตัดผมพี่น้องนะครับ ก็เลยได้หยุดสต็อปไปข้าวหนึ่งนะครับ อืม บ้านอ่านไปแล้วได้แล้วเออบานนี้ก็เลยสิมาตีซอยกันตัวเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
นอนนอนหนึ่งว่าพอลี่
หนอนก็เป็นหนึ่งแล้วหนอน
พวกก็คือจะว่าเนี่ยอื่นเนาะแปดนะเนาะ
ปวกก็ต้องแปดอา
บวกก็เป็นแปด แล้วงูใหญ่นี่ตายเด้องูตายแล้ว
บ้านนี้มันสำคัญตรงงูนี่ล่ะ
งูตาย
เนี่ยมันสำคัญหม้องนี้
งูใหญ่ตาย
มันมี
ตายก็
งูนี่ก็สิเป็นได้ก็คือเจ็ด
มันตายเด้
เป็นเจ็ดเป็นแปด
เป็นเก้า
มันตายก็สิบ่สูญติเนาะ มันตายพร้อม
แต่ในในของคนพิมพ์มาได้ว่างูใหญ่
เออ
งูใหญ่ตาย
ตินั่นน่ะ
มันเลยบางคนก็ตีงูเจ็ดบางคนก็ตีงูใหญ่เก้าหรือสิตีแปดก็ได้
อืม
อืมเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ติ
อืม แต่ว่าที่แน่ๆงูเนี่ยส่วนใหญ่คนก็มักตีเจ็ดล่ะว่าเจ็ดกับเก้าเท่าเนาะ
งูใหญ่ มันใหญ่ไหมใหญ่ก็สิเป็นเก้า
เออเออ ก็เลยลงกันพลาดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดเก้าเนาะสามตัวเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็สิตัดให้เขาได้พอดี
อืม
นอนก็งูนอนก็บวกกับแปดหนึ่งแล้วให้ตัดเส้นสามตัวก็สิแปดเจ็ดแปดเก้านำนะครับพอยี่รีว่ากันเนี่ย
เจ็ดศูนย์
งูตายเนี่ย
แม่นแม่น
ว่าเจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์
บ่เจ็ดศูนย์ก็แปดศูนย์คือว่า
หรือสิเป็นเก้าศูนย์ก็ได้
คือบ่ว่าเก้า
เพราะมันตายแล้วเดะ
เออ
มันงูใหญ่ไหม
อาจจะเป็นเก้าศูนย์ก็ได้ แต่มันถี่หลายตัวไหม
ติ
มันบ่เกินเจ็ดศูนย์แปดศูนย์หรอก
เออเอาเลยแต่พี่น้องเนาะสันเนาะ
มัน
แล้วแต่พี่น้องสิ
ให้พี่น้องอีตีว่างูใหญ่ตายนี่ก็เอาเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ก็ได้แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆแม่เขียวนี่ย้ำมาเลยว่าเจ็ดเจ็ดหกนี่ลงให้เด้อย้ำให้เด้อ
เออเพิ่นมากันเลขตัวเก่า
เออ มันอาจจะเป็นเลขรัฐบาลไทยก็ได้หรือเป็นเลขลาวแรงก็ได้ แต่ว่ารถป้ายแดงเพิ่นออกเด้
อันอิหยังสองหกหนึ่งห้าติ
อัน สองหก
หนึ่งห้า
เออสองหกหนึ่งห้าเนาะเลขไม่เขียวหน่อยสังเกตดีมันสิออกตามหลังเนี่ย
มันสิออกตามหลังแม่นอยู่
จำได้ว่าที่ว่าเพิ่นฝันว่าขี่รถไปเที่ยวลาวน่ะสองแปดห้ามันออกว่านหนึ่งวันเห็นปะ
มันมักออกนำหลังกนำหลัง
เรื่องไม่เขียวหน่อยนี่พี่น้องให้พยายามจดจดไว้เลยเด้อครับ จดเพิ่นให้ตัวได้มาจดไว้จดไว้จดไว้เลยมันสิออกตามหลังให้บ่เข้าเด้ส่วนใหญ่เป็นจังซั่นคืออันเลขเขาว่าไปเที่ยวอันฝั่งลาวหั่นล่ะ285บอกบอกทั้งคนคือเอาแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นขอให้แล้วแต่มันสินใหญ่เนี่ยล่ะก็สิเป็นแนวทางตัวนี้เนาะพอลี่เนาะเอาลองเบิ่งพี่น้องว่าเป็นตัวใดนะครับสำหรับคนฝันไม่เขียวเนาะอืม
อืม
ฝันเห็นหนอน กับปวกกินงูตายในพ้นปวกเด้อนะครับ อืมเพิ่นว่าย้ำตัวเก่านำเด้อท่านเจ็ดเจ็ดหกนะครับ ส่วนมาเลยมาตีว่าหนอนกับปวกนี่กินงูนะครับ ก็เลยตีหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดเก้านะครับตัดให้หนึ่งแปดแปดเจ็ดแปดเก้ากันงูตายเจ็ดศูนย์นะครับ หรือพี่น้องตีเก้าศูนย์ก็ได้ก็แล้วแต่เนาะหรือพี่น้องมีความคิดเห็นแตกต่างก็คอมเมนต์เข้ามาด่วนๆเด้อนะครับ มันอยู่หอดมาแล้วมันสิซื้อบ่ทันเด้อเนาะคนนี้เนาะ
แม่นๆมันสิซื้อบ่ทัน
เออตีใส่กันเด้
แต่อืมแม่เขียวน้อยนี่ฝันแม่นอยู่เดะ
แม่นแม่นแม่นไม่เกี่ยวหน่อยยอมรับเราอยู่เลยถ้าเรียกเล่าต้องยกให้เล่าอยู่ แต่ว่าเฮาต้องตามเรียกเพิ่นเท่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่มาออกตามหลัง ให้ถือตรงวัดกับตรงให้บ่ตรงคือตามหลัง
ครับ
เอานะครับ ก็ลองเข้าเป็นธรรมะตีสกันเนาะโอ้ยเฮาสิบ่นำหาอย่างเลยเนาะไม่เขียวน้อยบัดน่ะ
เฮ็ดงานแล้วเด้บาดบ่บ่พ้อเพิ่นง่าย
เออเฮ็ดงานแล้วงาน คืออยากไปนำใดก็แต่ก็บ่ได้ได้เป็นตุ้ยเฮาบัดน่ะ
อืมเพราะว่าเพิ่นไปเฮ็ดงาน โรงงานเย็บผ้า
เออ
เขาไปกลับบ่โน่น
ไปกลับแต่ว่าสิเลิกค่ำเนาะ
เออเขาตกลงว่าเราสิมาจะโมงประมาณ5โมง6โมงแรกว่ะ
อืม
บ่เกินห้าโมง
ไปถามยามเขากลับเอา
เออมัน FC เห็นท่านบ่แล้วเพราะว่าลงแรงก็เห็นหน่อยเล่นว่าล่ะ
เพราะว่า ห้าโมงแหมเพิ่นเลิก
อืม
อ๋อต้องถามแต่ก่อนนั่นเดะ
เขาอาจจะไปตะไคร้ธนาคารก็ได้
บ่สมมุติว่าเทื่อมันสิออกมื้ออื่นมื้อนี้เราต้องไปแล้วจั่งซี้แหมแม่น
บ่เราสิไปซุมื้อนะโรงงานเนาะ
ออกไปซุมื้อติ
ไปเฮ็ดงาน ก็บ่รู้
ซุมื้อเด้บ่ได้แม่น
ก็สิมีหยุดวันอาทิตย์บ่
เออไปซั่นล่ะอาจจะมีหยุด
คิดว่าสิหยุดวันอาทิตย์มื้อเดียว
วันใดจังซี่นะ
โรงงานเย็บผ้าอยู่หนองไผ่ยายเพ็งว่าเพิ่นหัวแต่เริ่มไปมื้อนี้ล่ะมื้อแรก
มื้อนี้เริ่มต้นเนาะ
เริ่มต้น
เนาะเพิ่นพิมพ์มาเลยแต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่าไปงานก็โทรหาของบ่ติดโอ้ยสิแท้เราเฮ็ดงานเนาะ
มัน เฮ็ดงานอยู่เขาบ่ให้
เอ้าแม่ตุ้ยทันได้ฝันบ่
รับสาย บ่ทันฝันอยู่แหม
ว้าย
ฝันยากบ่
หมู่คนได้ 10เลี้ยง20 เลี้ยงเหรอ
เดี๋ยว มื้อแลงสิอธิษฐานอยู่มื้อแลงก่อน
เนาะมาดิโอลี่จะนับบ่ถ้วนแล้วหมอรวยคือกัน
ปัญญาลีฝันซุมื้อ
เอาโอ้ยฝันฝันซุมื้อนี่แฮ่ง
ได้
บ่รู้
นี่จักเก็บเอาแต่หม้องฝันดี
แม่ตุ้ยมาฝันนำหมู่
มันเป็นคนฝันยาก
มาหั้นล่ะ
มันบ่ทันฝันแหมเฮ็ดจั่งใด
อ๋อรอก่อนเด้อไปครับ FC บึงการเด้อนะครับ
เดี๋ยวมื้อแลงสิอธิษฐานลองเบิ่งอยู่เดี๋ยว
งานเพิ่นว่าอธิษฐานหรอกว่าบ่ได้จักเที่ยเด้อเนี่ย
อืม
อืม
เดี๋ยวมื้อแลงอธิษฐานก่อนอธิษฐานก็สิ
แล้วแม่ตุ้ยว่าจะอธิษฐานให้
ฝันโลดดอกแต่เก่า
อืมเห็น
แต่พัดเฮ็ดอันนี้ก็งมแต่อันนี้เลยเป็นบ่
เห็นว่าให้ฟันได้ยากนำ
เป็นบ่ค่อยฝัน
ยากนำเฮ็ดคลิปเด้อ
เดี๋ยวนี้ก็ไคแหน่แล้วล่ะเฮ็ดเป็นจักหน่อยแล้วก็เลยบ่ค่อยงมปานใด
เออก็เริ่ม ก็เริ่ม เออก็เริ่มเป็นแน่แล้วเนาะ
แต่ อ่าแต่ที่แรกๆงมว่าซั่น
อืมก็ฝาก เอาฝากช่องนั้นแม่ตุ้ยให้ได้ก็ได้เอาหน้ากล้องเหรอ
ฝากช่องแม่ตุ๋ยแหน่เด้อค่ะ แม่ตุ๋ยรวยรายวันเพิ่งเปิดช่องใหม่ คนติดตามก็หัวแต่บ่ทันได้พอครึ่งอยู่ดอก
เท่าไหร่พ่อห้าร้อยว่ะ
บ่
YouTube นี่พันเท่าไหร่ก็พันหนึ่งว่ะ
พันหนึ่ง
เออ
อันยันชั่วโมงก็สี่พันติเขาว่า
โอ้ยท่านไกลจักกันวะ
ชั่วโมงนี่สิห้าร้อยแล้วเดะ
ว่าแต่ห้าร้อยวะ
ห้าร้อย
เอาฟ้าวฟ้าวพี่น้องฟ้าวเบิ่งให้เพิ่นเด้อเบิ่งให้จบคลิป
ห้าร้อยถือว่าได้ไวอยู่ว่าซั่นลูกชายว่า
เออ
ห้าร้อยแล้วจักหน่อยก็พันสองพันสามพัน
จบ เบิ่งให้จบคลิปนี้เนาะมันได้สิได้หลายเนาะชั่วโมงเนาะ
คนอั่นเบิ่งเป็นชั่วโมงนี่
แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อนะจะบ่ได้พลาดโอกาสดีๆเนาะพอลี่
ห้าร้อย
ครับครับ
อืม
แนวมื้อนี้มันก็บ่นั่นปานใดแหล้วเนาะมันก็ค่อยเป็นค่อยไปบ่ได้ไวปานใด
เออนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นได้จักว่าแม่ตุ้ยเฮ็ดช่องเขาก็ได้ดอก เพราะว่าหนึงแม่ตุ้ยถ่ายคลิปนำกันบ่ค่อยเว้า
ก็บ่แม่นแนวเร็วปานนั้นเนาะ
ก็ได้ยินแต่เสียงหมอลอยผู้เดียวก็สิว่าแต่หมอลอยถ่ายทำผู้เดียว
แม่นๆ
อ่าเว้าโลดบ่ต้องเกรงใจเนาะเฮาก็สลับกันเว้านะครับเพื่อ
เว้าบ่เก่งดอกผู้นั้น
อืม ต้องให้ผัวคือให้เก่งเท่าล่ะ
จั่งพอว่าหาคำซ้ำบ่ทันได้ได้อยู่
หายใจนำบ่ทันหาคำสั่งก็บ่มี
เออ
เว้าบ่หาใจ
โอ้ยเนาะผมว่านำสิเว้าคลิปคิดคือศูนย์ฝัวนี่ต้องเว้าเก่งแม่นบ่นี่
เก่งๆๆ โอ้ผู้นั้นเอาจริงเดะ
เด้
คันเว้าเรื่องอันนั้นเว้าปั๊บๆๆโลดเดะ
อืมเว้าแล้วมือไปพร้อมบ่ เออแนวเว้าแล้วมือไปพร้อมไว้เด้อเนาะ
โอ้ยอยากไปนำอยู่เดะรถทันก็ทันเดะผู้นี้
เด้ เอาเป็นน้องพี่น้องบอกม่วงมวนนะครับเออแต่ว่าที่แน่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเอ้ามาเลยจิตส่วนเขาฟันไม่เขียวได้บัดนี้นะครับเอาพอที่โชว์ตัวเลขตัวเขาอ้านะครับขออนุญาตทวนความฝันไม่เขียวนะครับไม่เขียวฝันนะครับ เกี่ยวกับพ่นปัวเก่าที่ฝันปูเพิ่นมาบอกเจ็ดเจ็ดหกเด้อนะครับงวดนี้มาฝันว่าหนอนกับปวก กินงูตาย เป็นงูใหญ่ในพ่นปวกนะครับ ก็เลยพากันตีหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดเก้านะครับตัดให้หนึ่งแปดแปดเจ็ดแปดเก้าตัวกันคือเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ก็ได้เก้าศูนย์ก็ได้พี่น้องแล้วแต่นะครับเพิ่มตีแต่ว่าไม่เขียวเพิ่นบอกว่าให้เน้นพี่น้องเด้อว่าเจ็ดเจ็ดหกนะครับ อาจจะเป็นเล่าวเมื่อแรกก็ได้ หรืออาจจะเป็นรัฐบาลไทยก็ได้เด้อนะครับสำหรับเจ็ดเจ็ดหกแต่ว่านอนนอนก็ปวกกินงูตายเนี่ยก็ลองตีสกันเมื่อแรกเนาะฟังนี้เนาะ
ครับ ๆ
ก็ให้โชคให้มานะความฝันไม่เขียวเด้อนะครับเพิ่นบ่อยู่นะครับแต่ว่าก็จะพยายามตามให้คือเก่าให้มันได้เลขเล่าวเสมอเนาะพอลี่เนาะ
ครับ ๆ
อืมเผื่อมาเป็นแนวทางผู้คนมักฟังเล่าวหรือพี่น้องว่าเรียกไม่เขียวหน่อยคือหลายตัวแท้คือให้เก็บสมือแท้ก็ถ้ารอฟังเพิ่นย้ำเจ้าของความฝันเพิ่นเนาะเออมื้อนี้ละตัวนี้ละมักเล่าวมักไทยจังซื้อเอาเนาะช่วงนี้ก็ไปเที่ยวเพื่อนบ้านก่อนให้เฝ้าจริงจังเนาะพอลี่เนาะ
แม่นๆ ครับ ๆ
อืมนะขอบคุณหลายๆที่ติดตามเราชมแม่เขียวหน่อยเด้อนะครับ อันนี้แม่ตุ้ยเราแทนนะครับ ส่วนข้อฟันแม่ตุ้ยจังร้อยจังหน่อยนะครับท่านใดๆอืม
ฝันยาก
ฝันยากคนว่าค่ายยากแต่น้ำคลิปนี่แหละ
ฝันยากความ
<laughs> ก็เดี๋ยวพันยาที่ทานให้นะครับเอฟซีเมืองการก็รอจะหน่อยเด้อนะครับไปคิดฮอดคิดถึงคือเก่าล่ะเอาสำหรับครับพี่น้องขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ